ถ้าแค่มีศีลอย่างเดียวเนี่ยโยมยังไปอบายได้ มีปริพาชกคนหนึ่ง <coughs> เข้ามาหาผู้เจ้าเขาบอกว่าเขาไปเห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปนรก ผู้เจ้าก็เฉยไม่ตอบ เขาบอกเขาเห็นคนผิดศีลแล้วไปขึ้นสวรรค์ผู้เจ้าก็ไม่ตอบอีก ปริพาชกก็เดินหลีกไปพระอานนท์นั่งอยู่ข้างๆก็ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้าบอกพอรับฟังได้ นะแต่ผู้เจ้าไม่ตอบกับปริพาชก ตอบกับพระอานนท์ พระอานนท์ก็สงสัยต่อเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นมารักษาศีลห้าทำไมไปตกนรกอ่ะนะ น่างงไหมแล้วคำสอนผู้เจ้าขัดกันไหม อ่าโยมต้องไปอ่านพระสูตรนี้โอ้โหเราจะดูคำพูดพระเจ้าแยบคายมาก ถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าเนี่ยไปสวรรค์ ผู้เจ้ายอมรับด้วยแต่ถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าทุกคนไปสวรรค์พระองค์บอกพระองค์ไม่ยอมรับด้วยมันไม่ใช่ทุกคน นะ ดังนั้นปริพาชกมันไปเอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาพูดเนี่ยผู้เจ้าจะสนใจไหมผู้เจ้าไม่เอา ถ้าขืนบอกว่ารักษาศีลห้าไปนรกเอาไอ้เศษนี้มาซึ่งมันมีน้อยมากมาพูดเอาแล้วจะรักษาศีลห้าไปทำอะไร เดี๋ยวคำพูดผู้เจ้าจะขัดแย้งกัน นั้นผู้เจ้าจะเลือกพูดในสิ่งที่ควรพูด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการหลุดพ้น นะเพราะการหลุดพ้นมันต้องรักษาศีลห้านะอ่ามันต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ ไม่งั้นคนจะสับสนในด้านธรรมะไง นะ นั้นจึงมาตอบกับพระอานนท์ซึ่งพระอานนท์มีการทรงจำดีจำไม่พลาดพระสูตรนี้ยากยากพอสมควรโยมต้องนั่งอ่านแล้วค่อยๆโยงตรรกะดีๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะเห็นว่าโอ้โหพระเจ้าพูดได้ยังไงมันซับซ้อนมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วการพูดพระเจ้าครั้งเดียวพูดครั้งเดียวปุ๊บอากาลิโกใช้ไปได้และโยมลองไปโยงตรรกะมันจะรับกันหมดเลย นะเชื่อมโยงกันทุกอย่างเป็นอย่างนี้ นั้นคนที่รักษาศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปอบายได้ น้ำหนักการฟังธรรมการประพฤติธรรมมีมากกว่า พุทธเจ้าจึงบอกว่าเธอรักษาศีลร้อยครั้งสู้นั่งสมาธิครั้งเดียวไม่ได้ อานิสงส์มากกว่าเยอะ นะ การฟังธรรมเหมือนกันมีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลอีกนะ ฟังธรรมครั้งเดียวสามารถบรรลุธรรมในขณะที่นั่งในอาสนะฟังธรรมได้ นะ เพราะนั้นตรงนี้ให้เราทราบไว้น้ำหนักพุทธเจ้าแบ่งไว้หมดแล้ว การให้ทานไล่ตั้งแต่ให้ทานกับเดรัจฉานขึ้นมากับปุถุชนผู้ทุศีลปุถุชนผู้มีศีลปุถุชนผู้ปราศจากกามปุถุชนที่เป็นอริยะอริยะสูงขึ้นสูงขึ้นนะ มาถึงการสร้างกุฏิวิหารขยับขึ้นมาการรักษาศีลขยับขึ้นมาการทำสมาธิ ตรัสไว้ในสมัยที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะ พระองค์เรียงลำดับไว้หมดเลยอานิสงส์อะไรมากน้อยอย่างนี้ เนี่ยเราจะได้เลือกได้นะอืม เชิญ